สวัสดีท่านผู้ชมและชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ปืนที่โคตรน้อยนะครับ คลิปนี้ผมขอให้ถึงหนึ่งนาทีแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปมันอาจจะน้อย ใช่ คลิปมันอาจจะน้อยนะ โอเค แล้วก็เรามาดูแบบสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามเนี่ยมี เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คนที่ติดตามเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมจะใส่ sound มาก็ได้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลย โอเคท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมผมปิดเสียงไว้นั่นเองนะ โอเคฮะ โอเค นี่คือพวกปืนนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาปืนมาเลยแล้วกัน แล้วก็เอาพวก พวกแบบอะไรนะ ไอเพล็กไอแพ็คหรือ เออแบบมีดมานะผมนะ โอเค นี่คือปืนนะครับผมนะท่านผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงแบบ ปืนปืนเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ โอเค เรามาดูการยิงกันก็ดีกว่านะครับ อันนี้คือท่าวิ่งนะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับปืนพกนะ ตอนนี้คือ เอช เค เอ็ม พี ห้า นี่ครับ ประมาณนี้เลย สามารถเล็งได้นะ นี่เล็งได้ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้ แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ สาม นะครับ นี่ ประมาณนี้ เล็งได้นะ โอเค อันนี้ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี เก้า นะครับ เออ ไอ้นี่ เอ็ม พี เก้า เออ เนี่ย นี่ ขอถึงสองนาทีเถอะ นะครับผมนะ โอเค โอเค อันนี้คืออะไรอะ iPack คือมันเอาไว้โจมตี monster หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูดิ มา ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เรามาลองดูมีดกัน โอ้ตายเลยเหรอ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมทดลองกับม้าดูก็ได้นะ ม้ามันอาจไม่ตายหรอก ทำไมรู้สึกมันกากกว่าดาบไม้นะเนี่ย อ้าวไหนๆแล้วเดี๋ยวผมลองไก่เลยถ้าไก่ไม่ตายคือดาบนี่กากมาก เอ้า เอ้ย รู้สึกว่ามันจะบั๊กนะท่านผู้ชมนะ texture จะบั๊กอะ เว็กซ์ เดี๋ยวผม เฮ้ยรู้สึก texture จะบั๊กนะครับผมไม่แนะนำ add-on นี้นะ เออไม่แนะนำ add-on นี้ แต่ก็รู้น่าจะรู้ damage อะ โอเค ให้ไงไก่ ไก่ นี่ ตายเลย โอเคเราจะรู้กันแล้วครับ โอเค เรามาดูท่าเติมกระสุนกันดีกว่านะครับ จริงๆ อันนี้มันสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ด ทุกเวอร์ชันนะครับผมนะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดยี่สิบสอง อะไรเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละ นะครับ มันจะได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการเติมกระสุนของปืนแต่ละปืนกันดีกว่า โอเค เริ่มจากปืนพก ประมาณนี้ครับ ส่วนปืน เอช เค เอช เค สี่หนึ่งหก แมท นะครับ การเติมประมาณนี้ครับ ส่วนอะไรเนี่ย เอ็ม พี เก้า เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เออ โอเค ปืนประมาณ นี่คือท่าของปืนนี้นะ ส่วนท่าของปืนนี้ก็คือ เอ็ม พี เก้า นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหม ประมาณนี้เลยแต่ผมเอาทิ้งก่อน ทิ้ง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  โอเค มันมีเม็ดเม็ดเน็ตด้วยนะ ยาหิวเลือดนะครับ โอเค สมมุติถ้าผู้ชมตกจากที่สูงนะ สมมุติ อันนี้สมมุติ เอ้ยพระอาทิตย์จะตก โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันค้างนะครับ ทับดีนี่ โอเค เดี๋ยวผมต่อบล็อกขึ้นมาแล้วกัน อันนี้ผมเล่น Minecraft พี อี นะ แค่ใส่ Resource Pack ไม่มีปุ่ม มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ มันเป็นแค่ Resource Pack นะครับ ส่วนไอ้พวกปืนเนี่ยไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเข้าใจไหม อันนี้ผมใส่ Resource Pack ไม่มีปุ่มนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ อันนี้สำหรับมือถือนะ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับเป็น Survival วันนี้ก็อ่ะ เห็นไหมอ่ะ โอเค มา เรียบร้อย โอเค ดื่ม อ่า มันก็จะหิวเลือดให้ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยครับ อ่ะ อะไรแล้ว อะไรแล้ว อะไรครับ อะไรครับ โอเค สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้เกินสองนาทีด้วย เออ ถือว่าดีนะ มันก็ดีกว่าหนึ่งนาทีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรรีวิว เสียงผมอาจจะแปลกๆ คือไม่ได้รีวิว แค่ห้าวันผมก็จะตายแล้วนะครับเนี่ย ตายคือแบบ มันจะอาจจะพูดผิดพลาดนิดนิดนึงนะครับ นิดนึงนะ ขนาดเสียงยังพูดไม่ชัดเลย โอเค ไป บ๊ายบายครับ